ถามว่ารัฐมนตรีไชยชนกชิดชอบอยู่ไหน อยู่เวียดนาม อันเนื่องมาจากกรณีเมื่อวานนี้นำเสนอไปเป็นที่น่าเสียดายนะ เป็นที่น่าเสียดายเพราะ หลายชาติเข้าไปร่วมลงนามรับรอง สนธิสัญญาระหว่างประเทศ ว่าด้วยอาชญากรรมทางไซเบอร์ ฟังอีกครั้ง สนธิสัญญาระหว่างประเทศ ว่าด้วยอาชญากรรมทางไซเบอร์ เป็นฉบับแรกของสหประชาชาติ หลายชาติไปลงนามรับรองสนธิสัญญานี้ ที่ฮานอยเวียดนาม ซึ่งเป็นประเทศที่ติดกับกัมพูชาแต่อีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
ไทยก็ติดกับกัมพูชาน่าเสียดาย แม่ ถ้าได้จัดที่เมืองไทยนะ เหตุการณ์นี้ ลงนามรับรองสนธิสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยความร่วมมือ ว่าด้วยอาชญากรรมไซเบอร์ ของสหประชาชาติณกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความร่วมมือระดับโลก อันนี้ของ UN เลยนะ ในการปราบปรามตั้งแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ ไล่ไปจนกระทั่งถึงการค้าสื่อลามกอนาจารของเด็ก อนุสัญญาสหประชาชาติว่าในการต่อต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์นี้ ที่ลงนามกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้รับการเสนอครั้งแรกจากนักการทูตรัสเซียปี 60 และได้รับความเห็นชอบอย่างเป็นเอกฉันท์เมื่อปีที่แล้วหลังจากการเจรจาที่ยาวนาน จนกระทั่งเกิดอนุสัญญา สหประชาชาติว่าในการต่อต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์ มีชาติสมาชิก UN กว่า 60 ประเทศ ร่วมลงนามรับรอง น่าจะเป็นวันศุกร์นะใช่ไหมน่าจะวันศุกร์
ค่ะ
แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยว่าประเทศใดบ้าง แต่มีรายงานยืนยันว่าอย่างน้อยก็จะมีตัวแทนอย่างสหภาพยุโรปอเมริกาแคนาดา อันโตนิโอ กูเตเรสเลขา UN สหประชาชาติพูดถึงการลงนามครั้งนี้ว่าเป็นก้าวสำคัญ
แต่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะว่าในทุกๆวันการหลอกลวงที่ซับซ้อนได้ทำลายครอบครัว ขโมยช่องทางทำมาหากิน และสูบเงินหลายพันล้านดอลลาร์ออกจากระบบเศรษฐกิจ ดังนั้นอนุสัญญาว่าด้วยอาชญากรรมทางไซเบอร์ของสหประชาชาตินี้ จึงเป็นเครื่องมือที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการเสริมสร้างความร่วมมือในการต่อต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์
หนึ่งในประเทศที่เดินทางไปร่วมลงนามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์คือ รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลจากประเทศไทยไชยชนกชิดชอบครับท่านผู้ชม ตกลงเป็นการประชุมระดับสูงที่มี 68 ประเทศ แล้วก็ยังมี EU เข้าร่วมด้วย ที่ฮานอย คุณไชยชนก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กล่าวถ้อยแถลง ในการเข้าร่วมในพิธีลงนามอนุสัญญาของ UN ว่าในการต่อต้านอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่ว่านี้ระบุว่า สวัสดีครับ มีเสียงไหม แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ลำดับแรก ประเทศไทยขอแสดงความขอบคุณอย่างยิ่งต่อทุกประเทศ สำหรับความเสียใจ อย่างสุดซึ้ง ต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ในโอกาสนี้ ได้มาอยู่ที่นี่ ขอแสดงความยินดีกับเวียดนาม และ UNODC ที่เป็นเจ้าภาพงานสำคัญ อันเป็นหมุดหมายทางประวัติศาสตร์ เป็นอนุสัญญาฉบับแรกของโลก ว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ โดยที่คุณไชยชนกระบุว่าสำหรับประเทศไทย
ข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่าระหว่างมีนาคม 2022 ถึงกันยายน 2025 ความเสียหายจากคดีหลอกลวงออนไลน์มูลค่ามากกว่า 3.08 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ความเสียหายเฉลี่ยวันละ 2.37 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โปรดตระหนักว่าตัวเลขนี้เป็นเพียงคดีที่มีการรายงานและดำเนินการแล้ว จึงสะท้อนเพียงส่วนหนึ่งของความเสียหายทั้งหมดต่อประเทศ
พวกเราต้องยอมรับความจริงกับตัวเองว่า
พวกเราได้ประเมินปัญหามิจฉาชีพออนไลน์ต่ำกว่าความเป็นจริง สิ่งที่เคยมองว่าเล็กและจัดการได้ บัดนี้ลุกลามเป็นภัยคุกคามร้ายแรงฝังลึกที่กระทบทุกภาคส่วนของสังคม มันไม่เพียงสูบทรัพยากรของชาติ แต่ยังบ่อนทำลายความปลอดภัย ความไว้วางใจต่อประชาชนของเราและประเทศอื่นๆ ประเทศไทยเผชิญความจริงนี้โดยตรง เราเห็นแล้วว่าความลังเลทำให้มิจฉาชีพออนไลน์แพร่กระจายรวดเร็วราวกับไฟป่าฉวยโอกาสจากทุกช่องโหว่ของระบบและทุกขณะที่เราเผลอประมาท พวกเราขอแบ่งปันบทเรียนที่ได้รับ จงอย่าประเมินปัญหานี้ต่ำเกินไป เพราะเมื่อมันฝังรากแล้วไม่มีประเทศใดสามารถรับมือได้เพียงลำพัง เราจำเป็นต้องร่วมมือกัน และลงมือทำอย่างมุ่งมั่น เพื่อปกป้องประชาชน และคุ้มครองยุคอนาคตดิจิทัลของเราค่ะ
ท่านผู้แทนที่เคารพอันนี้คุณไชยชนกบอก ตามรายงานของ UNODC เดือนเมษาที่ผ่านมา เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นฐานปฏิบัติการหลักของเครือข่ายหลอกลวงซึ่งส่งผลต่อเหยื่อทั่วโลก เมื่อไม่นานมานี้หลายประเทศดำเนินการอย่างเด็ดขาด ประเทศไทยขอชื่นชมมาตรการที่เข้มแข็งต่อเครือข่ายมิจฉาชีพ และการยกระดับความร่วมมือในภูมิภาค ความเป็นจริงคือปฏิบัติการของเครือข่ายหลอกลวงยังดำเนินอยู่ เพราะจำนวนผู้เสียหายในประเทศไทยในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้ลดลง สะท้อนถึงการปรับตัวของเครือข่ายออกลวงออนไลน์ จึงขอให้มีการดำเนินการและความร่วมมือระหว่างประเทศที่เข้มข้นยิ่งขึ้น รัฐบาลไทยได้ยกระดับการต่อสู้กับอาชญากรรมไซเบอร์ให้เป็นหนึ่งในวาระแห่งชาติระดับสูงสุดประเทศไทย
ได้จัดตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ระดับชาติ บูรณาการหน่วยงานหลักทั้งหมด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงยุติธรรม และธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อขับเคลื่อนในแนวทางทั้งภาครัฐ เพื่อเสริมความพร้อมรับมือ ประเทศไทยกำลังเร่งมาตรการเชิงรุกผ่าน 3 แนวทางหลัก
ข้อแรก
มาตรการเชิงรุก
มาตรการเชิงรุกตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและมือถือในพื้นที่ชายแดน และจะดำเนินคดีอย่างเคร่งครัดทันทีกับผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเชื่อมโยง ข้อที่2
บูรณาการข้อมูลกระทรวงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังพัฒนาฐานข้อมูลกลางแบบเรียลไทม์เพื่อเฝ้าติดตามแนวโน้มอาชญากรรมตรวจจับความเคลื่อนไหวทางการเงินและอำนวยความสะดวกในการคืนเงินให้ผู้เสียหายอย่างรวดเร็ว
พร้อมกันนั้นก็มุ่งส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศด้านการแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อร่วมกันตรวจจับขัดขวางและรื้อถอนเครือข่ายมิจฉาชีพให้เร็วที่สุด ข้อที่3
เสริมความแข็งแกร่งด้านกฎหมาย รัฐบาลกำลังจัดตั้งหน่วยงานเฉพาะทางด้านการฉ้อโกงทางไซเบอร์ค่ะ เพื่อบูรณาการตอบสนองทั่วประเทศให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ตอบโต้เมื่อจำเป็น และเพิ่มโทษให้สะสม หน่วยงานดังกล่าวจะเริ่มดำเนินการเต็มรูปแบบภายใน 1 เดือน หรือช้าที่สุดไม่เกิน 2 เดือน
อ๋อตกลงจะมีหน่วยงานเฉพาะขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในรัฐบาลนี้ และคุณไชยชนกพูดปิดท้าย ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ประเทศไทยยืนอยู่ต่อหน้าท่าน ไม่เพียงในฐานะผู้ลงนามในอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ แต่ยืนต่อหน้าท่านในฐานะประเทศที่สัมผัสผลกระทบด้านมนุษย์อันลึกซึ้ง จากวิกฤตอาชญากรรมไซเบอร์โดยตรง และมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กลับไป ขอให้อนุสัญญาฉบับนี้ เป็นเสมือนแสงส่องนำทางพาทุกชาติ ไปสู่โลกดิจิทัลที่ปลอดภัยมั่นคงและน่าเชื่อถือ ที่ซึ่งไม่มีอาชญากรใดหลบซ่อน ที่ซึ่งไม่มีเหยื่อคนใดถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และไม่มีประเทศใดต้องยืนอยู่ตามลำพัง นี่เป็นสุนทรพจน์ที่เตรียมไว้ในไปฟังบางช่วงบางตอนใช่
First and foremost, Thailand would like to express our profound appreciation to all nations for the condolences extended following the passing of Her Majesty Queen Sirikit, our Queen Mother. We are honored to be here, and we wish to congratulate Vietnam and UNODC for hosting this important occasion. A truly historic moment marking the world's first convention dedicated to combating cybercrime. We are proud to take part. In Thailand, Data from the Thai Royal Police shows that between March 2022 and September 2025, losses from online fraud cases exceeded 3.08 billion USD, averaging to 2.37 million USD in damages yearly, every day. Bearing in mind, these figures are from reported and processed cases. Therefore, it reflects only the tip of the iceberg. Excellencies, we must be honest with ourselves. We have underestimated the threat of online scams. What once seemed small and manageable has now grown into a serious
เนื้อหาเราสุดไปแล้ว
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นสไตล์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดี
ค่ะ
ไชยชนกชิดชอบ จริงๆเสียงที่ดีคือเสียงตอนท้าย อันนี้เตรียมมาจากบ้านเลยแน่นอน
ค่ะ
อะไรนะ
<chuckles>
ที่บอกว่าอะไรนะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ประเทศไทย ยืนอยู่ต่อหน้าท่าน อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ